สวัสดี สวัสดีกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อ่า บุญนภากะ มื้อนี้ก็โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สิบแปดเนาะจ้ะ สิบแปดตุลาสองห้าหกสี่เนาะค่ะ ก็อากาศบรรยากาศก็ดีดีจ้ะ ฝนตกมาหลายมื้อแล้วจ้า มื้อนี้บุญนภาก็เลยว่าเออ ก็เฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ นอกจากว่าปลูกต้นไม้จ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก็เป็นตาปลูกต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้เพิ่นสิงามเร็วเร็วเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นต้นน้อยต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับมือใหม่ ถ้าปลูกต้นไม้ช่วงนี้งามเร็วจ้ะ เพราะว่าเพิ่นถูกน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ถ้าอัน อันท่านท่าน อันผู้เพิ่นติดตามเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิรู้ว่าต้นเจ้าไว้ลาวาต้นนี้ของบุญนภาก็ทำตาสิยืนต้นตายเนาะจ้ะ บุญนภาก็เอามาแช่น้ำแปดแปดไว้นี่ก็โอ้ยเหตุการณ์ผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะจ้ะเนาะ ได้เดือนประมาณเดือนกว่าแล้วจ้ะ ก็เอามาแช่น้ำไว้นี่จ้ะ ก็บ่ได้แวะมาเบิ่ง บ่ได้มาดึงเบิ่งเนาะจ้ะ แนมเบิ่งอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ดึงขึ้นมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี บุญนภาก็สิไปปลูกลงเข่งเนาะจ้ะเนาะ สิเอาไปตั้งเป็นแม่พันธุ์อีกเทื่อนึงจ้ะ มาเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับหากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หากหลายหลาย เบิ่งลักษณะแล้วก็ ก็สมควรเนาะจ้ะเนาะ ได้เวลาสมควรแล้วที่เราจะต้องเอาลงไปลงเข่งค่ะ เพราะว่าเตรียม ได้ ได้เตรียมเข่งไว้แล้วเนาะ เข่งว่างใบหนึ่งพอดีจ้ะ ขายต้นไม้ต้นนั้น ก็เลยสิเอาต้นนี้เพิ่นไปลงเข่งนะจ้ะ นะ ใบเพิ่น ใบแรกๆเลยจ้ะนี่ตอนนั้นนะ อ่ะ ใบ ใบนี้ก็ บุญนภาก็ตัด ตัดทิ่ม ตัดทิ่มเบิดเลยจ้ะช่วงนั้นนะ เพิ่นก็เกิดมาใหม่เนาะ จากใบหนึ่ง ใบสอง ใบสาม กับใบก็เริ่มพัฒนาการก็แบบใหญ่เนาะจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็คือวัสดุที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ อันดินนี่ก็ไปขุดมาแล้วจ้ะ ไปขุดมามื้อเช้านี่เนาะจ้ะ ลักษณะดินก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ ดินประมาณแบบดินก็จังเป็นหินแห่เนาะจ้ะเนาะ หินแห่ผสม ผสมดินหน้าดินเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นเม็ดทรายเม็ดใหญ่ๆจ้ะ ทรายเม็ดใหญ่ๆ ประมาณลักษณะประมาณนี้ บุญนภาก็ไปขุดมาหนักบักคักได้จ้ะมื้อเช้านี่กะ ก็สิมีแกบเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อันบุญนภาบ่มีอันบักพร้าวสับเนาะจ้ะเนาะ มะพร้าวสับ เฮาก็สามารถใส่แกบได้เด้อจ้ะเด้อ อันก็จะดินสามกะละมัง แกบสองกะละมังเนาะจ้ะเนาะ นี่แกบแกบแกบสองกะละมังเด้อจ้ะเด้อ ใส่ ใส่ประมาณนี้จ้ะ เข่งเฮาก็เตรียมไว้จ้ะ เห็นบ่คะ เข่งลักษณะเข่ง ก็สิทิ่มลงไปในหั่นก็สิพอดีกันเลยเด้จ้ะ ซุบกึบลงไปหั่นก็สิพอดีเลยจ้ะ อ้ายบางคนเพิ่นถามมาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นนี่เด้อค่ะวิธี เฮาก็กะละมังเฮาก็สิเอาตัวนี้ล่ะจ้ะลงไปหั่นก็สิพอดีเลยเด้จ้ะ เฮาทิ่มปึ๊บลงไปหั่นก็สิพอดีเลย เฮาก็มาผสมดินจ้ะบัดเทื่อผสมดินแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอามาใส่เฮาก็คนใส่กันอีกเด้อจ้ะ อันนี้ก็ดินสามกะละมังเนาะจ้ะเนาะ บุญนภาใส่ดินสามกะละมัง แล้วก็แกบสองกะละมัง แล้วก็ เอ่อ ปุ๋ยคอกหนึ่งกะละมังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้บุญนภาบ่มีอันนั้นเด้อจ้ะ บ่มีออสโมโคสเนาะจ้ะเนาะ บ่มีจ้ะ บ่มีเบิดจ้ะ เบิดเฮาก็บ่ต้องใส่เด้จ้ะ เพราะว่าช่วงปลูกใหม่นี่บ่ต้องซีเรียสปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้นไม้เพิ่นก็บ่ทันได้ใหญ่คักปานใดเนาะ พอสิแบบต้องการ อันนี้ อันนี้หินเด้อจ้ะ บ่แม่นเหล็กไหลเด้อจ้ะนี่ เฮาต้องถิ่มเด้อจ้ะ เตียกแต่ว่าหน่อเพิ่นขึ้นมามันสิขึ้นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ถือว่าไปกดทับหม้องใดหม้องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เฮาก็โคเล่โคเล่โคเล่ใส่กันจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ปลูกต้นไม้ก็โอ้ยเฮ็ดเองปลูกเองขายเองจ้ะพี่น้อง อันผสมดินแขนจนสิไปต่อยมวยได้แล้ว แขนเป็นกล้าม <laughs> นี่เด้อจ้ะ หลังจากเราผสมดินแล้ว <laughs> โอ้ยแขนเป็นกล้ามแล้วบ่แม่นอีหลีจ้ะ เล็บนี่ก็ดำดำจ้ะ อย่าโฟกัสเล็บเด้อจ้ะ หลังจากอันเราผสมดินแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็เฮ็ดเป็นหม่องเป็นหม่องจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ โอ้ยมันย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะ เห็นแม่ค้าจักหน่อยได้ไหม <laughs> เบิ่ง เบิ่งนี่เด้อแล้วบ่แม่นสิพากันแล่นหนีได้เห็นแม่ค้าแล้ว โอ้ยบางทีหากเพิ่นเด้อจ้ะ หากเต็มเลย <laughs> รากตึมเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ตอนเฮาสิปลูกเฮาก็ค่อยๆนี่เด้อจ้ะ เพราะว่าหากหากเพิ่นหลายจ้ะ เฮาก็จัดระเบียบสังคมจักหน่อยจ้ะ เฮ็ดเป็นหม่องหม่องกลางเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันเบิ่งเบิ่งรูปทรงเพิ่นนี่เด้อจ้ะ แล้วก็หากเพิ่นทั้งลุ่มน่ะ เฮาก็ต้องระวังจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ บ่ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดแรงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็นี่แหละค่ะ จัดระเบียบสังคมหน่อยนึงค่ะ ลองซิกลองฮอนเบิ่งว่าเพิ่นตรงบ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เอาดินกบค่ะ ก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์กบกบไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ เคลียร์เคลียร์ใส่กันแบบว่า ให้หน้าดินมันเสมอเนาะจ้ะเนาะ เวลาหดน้ำมันก็ให้มันไหลไปทั่วถึงว่าเออไหลไปทางนั้นแน่ทางนี้แน่เนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าเอียงซ้ายเอียงขวาเด้จ้ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นตรงๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาต้องมองอนาคตข้างหน้า หว่านพืชก็ต้องหวังผลเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องหวังผลผลิตเพื่อเฮาสิขายได้อนาคตข้างหน้าจ้ะ นะ เฮาก็หลังจากเฮาอัน อันเอาเพิ่นลงดินแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาปลูกแล้วแล้ว เฮาก็รดน้ำจ้ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยจ้ะ ก็น้ำก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ประมาณอันบัวรดหนึ่งเลยจ้ะ ก็สิพอดีพอดีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเวลาเฮารดน้ำแล้วน้ำมันก็สิไปขังอยู่กะละมังทั้งลุ่มเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิแบบว่าพอดีกันเลย เพิ่นก็สิบ่ บ่แม่นว่าแฉะมากจนเกินไป หรือว่าแห้งมากจนเกินไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันมี มีน้ำมีกะละมังรองทั้งลุ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็สำหรับมือใหม่เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดตามก็ได้เนาะ อันนี้เป็นอ่าปลูกต้นไม้สไตล์บุญนภาเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะ หลังจากเฮาปลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ หลังจากเฮาปลูกแล้ว อันนี้อันข้างๆเข่งเนาะจ้ะเนาะ บุญนภาก็บ่ทันได้ใส่ผ้าเด้อจ้ะ เพราะว่าช่วงแรกๆช่วงใหม่ๆจั่งซี้นั่น หากเพิ่นบ่ทันหลายจ้ะ เฮาบ่จำเป็นต้องเอาผ้ามาปิดเข่งก็ได้จ้ะ ปุ้นจ้ะ บ่เทื่ออีกจักประมาณเดือนกว่า เฮาก็สังเกตเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้ารากเพิ่นเดินออกมานอกเข่งแล้วเฮาก็จั่งเอาผ้าคลุมเด้อจ้ะเด้อ เพื่อว่าเป็นหยังคลุมเป็นหยังอะ เพื่อว่าบ่ให้รากเพิ่นแห้งจ้ะ นี่ก็สิเป็นแบบว่า อันถ้าลมก็ลมหลายเนาะจ้ะ ถ้าแดดก็แดดหลายคักๆเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยย้านว่าหากเพิ่นหากแก้วเพิ่นนั่นแห้งหรือว่าอิหยังซี้เนาะ เฮาจินตนาการไปเองเนาะ